Cyber City
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิงอีกครั้งในช่วง Buyer's Guide นะครับ1สัปดาห์ผ่านไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอหน้าพี่มิงผ่านหน้าจอทีวีก็ตาม แต่ว่าน้องๆก็ยังสามารถพูดคุยกับพี่มิงผ่าน Facebook ซึ่งเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กยอดนิยมทุกวันนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าการที่มันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Facebook เอง หรือจะเป็นตัว Camfrog เป็น Skype สิ่งต่างๆ เหล่านี้ช่วยทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะ 2-3 ตัวหลังที่พี่มิงพูดถึงนั้น ยังมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ามาช่วยทำให้เกิด feeling ในการพูดคุย เพราะว่าพอคุยกันแล้วยังเห็นหน้าได้นั่นเองนะฮะอุปกรณ์ตัวที่ว่านั้นก็คือตัวกล้องเว็บแคมนะฮะพอพูดถึงกล้องเว็บแคมแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าจะให้สุดยอดเนี่ยมันต้องเป็น High Definition Webcam หรือเว็บแคมที่มีความละเอียดของจอภาพที่สูงมากขึ้น วันนี้นะครับพี่มิงจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกันว่า ถ้าเกิดจะเลือกซื้อกล้องเว็บแคมแบบ High Def เนี่ยเขาต้องเลือกซื้อกันยังไงครับ ขาแชทหลายคนนะครับมาเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะซื้อกล้องเว็บแคมทั้งที ซื้อมันรุ่นแบบ High Def ไปเลยดีไหมคำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าการใช้กล้อง High Def Webcam ที่พูดถึงตรงนี้นะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า High Speed ที่สูงทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันช้าเกินไป ภาพที่ได้ก็จะกระตุกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราควรจะซื้อเป็น High Def Webcam คำตอบก็คือเมื่อเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้คุณภาพของความละเอียดของภาพที่สูงมากๆ ซึ่งตรงนี้นะครับพี่มิงยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างเช่น เอาไปเป็นวิดีโออัพขึ้นบล็อกของตัวเอง หรือว่าจะเป็นการประชุมแบบออนไลน์ที่อยากจะเห็นความคมชัดของภาพนั่นเอง สิ่งแรกที่เราต้องดูในการเลือกซื้อนะครับก็คือเรื่องของความละเอียดของตัวกล้องเว็บแคมหลายคนเข้าใจว่าตัวเลขยิ่งเยอะยิ่งดีจริงเสมอไปหรือเปล่าคำตอบคือมันไม่ใช่เสมอไปนะครับเพราะว่าตัวเลขที่จำนวนที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าคุณภาพของกล้องเว็บแคมเนี่ยมันจะละเอียดตามนั้น เพราะว่าคุณภาพของกล้องเว็บแคมเนี่ยมันก็ยังต้องมาดูในเรื่องของคุณภาพของเลนส์และก็ตัวเซ็นเซอร์นะฮะต้องมีคุณภาพของเลนส์และเซ็นเซอร์ที่ดีถึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนครับ ส่วนต่อไปนะครับที่ต้องดูก็คือเรื่องของขาตั้งกล้องนะครับ และถามว่าเอ๊ะแล้วควรจะเลือกแบบไหนดี เรื่องนี้ก็คงต้องดูว่าเราต้องการจะเอาไปตั้งที่ไหนใช้กับอะไรพูดง่ายๆว่าการเลือกของส่วนของขาเนี่ยนะครับก็คงต้องให้มันเหมาะกับสถานที่เราเอาไปใช้นั่นเอง เข้าใจถึงวิธีการเลือกซื้อ High Def Webcam กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่มิงก็คงจะต้องบอกว่าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัย อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ติดต่อผ่านช่องทางบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปก็คงต้องส่งต่อไปอัปเดตโลกไอทีกับพี่จอนกันต่อ ส่วนวันนี้ขอลา สวัสดีครับ
ที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ IT เลยนะฮะ แต่ว่าผมมาดูแล้ว Amazing มันคือเครื่องที่ทำให้แบตเตอรี่นั้นกลับมาใช้งานได้ อย่างเช่นแบตเตอรี่ที่อยู่ใน UPS เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะเวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งมันจะชาร์จไฟไม่ค่อยเข้า หรือถ้าเข้าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเก็บประจุไฟได้นาน เช่นเดียวกับแบตเตอรี่รถยนต์ครับก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราใช้งาน 1 ปี 2 ปีหรือ 3 ปีเนี่ยก็ต้องถูกทิ้งออกไป แล้วก็ต้องซื้อลูกใหม่ แต่ว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะมันสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่เก่าให้กลับมาทำงานได้เกือบเกือบเท่าเดิมก็คือประมาณ 90%จริงๆ ผมไม่รู้หลักการของมันแบบลึกๆนะได้คุยกับทางผู้พัฒนาแล้ว แต่ว่าด้วยความรู้ของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากในเรื่องนี้ แต่มีคนสนใจค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็หลายๆคนก็แวะเวียนเข้ามาแล้วมาพูดคุยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มาแอบเจออยู่ในงานในมุมเล็กๆนะฮะใน Communic Asia 2011 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของบริษัท One to One View นะครับ ก็มี solution ตัวหนึ่งน่าสนใจ จริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วมาที่นี่ก็เจออะไรลักษณะนี้นะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในทางธุรกิจได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับตัวโฆษณาเหมือนกับที่เราเห็นทั่วไปนะฮะที่เป็นหน้าจอแล้วมีโฆษณา แต่จุดแตกต่างของมันคือเขาจะมีกล้องที่คอยจับภาพแล้วก็คอยวิเคราะห์ว่าคนที่มายืนอยู่ด้านหน้ากล้องนี่นะฮะคนที่กำลังดูโฆษณาเนี่ยตาเขามองไปที่โฆษณาตัวนั้นเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ จับบันทึกตรงนั้นได้ ดูว่ามีความสนใจในโฆษณาตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะและนอกจากนี้นะครับยังแยกได้ด้วยว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ถ้าสมมติว่ามีผู้ชายมายืนอยู่นี้ทั้งหมดประมาณ 4-5 คนเนี่ยโฆษณาที่ออกมานะฮะมันจะเป็นโฆษณาสำหรับผู้ชาย อย่างเช่นเป็นโฆษณาเกี่ยวกับรถยนต์นะเป็นโฆษณาเกี่ยวกับเสื้อผ้าของผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมายืน อาจจะเป็นโฆษณาเกี่ยวกับน้ำหอม โฆษณาเกี่ยวกับเครื่องประดับอะไรอย่างนั้น ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งหมด
Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไป น้ำใจของคนไทยไม่เคยเหือดหายครับ หลายพื้นที่ที่ยังคงต้องการความช่วยเหลือ ใครที่มีกำลังทรัพย์และสิ่งของสามารถยื่นความประสงค์ไปได้ที่ศูนย์รับบริจาค หน้าสถานีโทรทัศน์กองทัพบก หรือจะบริจาคผ่านบัญชีตามรายละเอียดที่กำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน สาขาสนามเป้า บัญชีออมทรัพย์ เลขที่ 021 2 6 9 4 2 6 9 ชื่อบัญชีทบ โดยททบ ช่วยภัยน้ำท่วม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 279 2498 และ 02 278 1698 ครับ
จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน ชาวสยาม